วันนี้เราคันนี้ไปขับเล่นเรือ เออนี่ต้อง muscle car ต้องอย่างงี้ดิ สวัสดีครับกลับมาอีก episode นะครับกับ Patrick the one you know นะครับวันนี้นะครับก่อนเริ่มคลิปเนี่ยผมขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่า episode นี้นะครับจะเป็น episode รายการใหม่ของทางช่องผมนะครับซึ่งผมตั้งชื่อว่า Sunday with Patrick นะครับก็ episode นี้ผมจะถ่าย vlog เองเลยนะเป็น vlog แบบว่าวันอาทิตย์ของผมอะไรอย่างงี้นะครับพาไปนั่งรถเล่นไปขับรถเล่นไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าดูว่าวันอาทิตย์ปกติผมทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะพาเพื่อนๆไปด้วยกันนะครับกะว่าทำไว้เพื่อแบบว่าเพื่อนๆจะรู้จักผมมากขึ้นด้วยอะไรอย่างงี้นะครับก็จะ real ๆเลยนะก็จะมาพูดคุยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เพื่อนผมแขนสั่นแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับผมอยู่กับ <laughs> เฮ้ยออกออก vlog ไว้ออก vlog ให้ <laughs> วันนี้ครับอยู่กับโฟกกับชาลีแล้วก็อยู่กับแมวด้วยนะครับวันนี้เขาก็มาเล่นกันที่บ้านนะครับนี่แมว ไฮ โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ
The next day.
Energy, energy, energy. Live up to my name. Go wrong, take the blame. Never wanted other fame. I stay away from that lane.
ตอนนี้ก็ถึงกันแล้วนะครับวันนี้เอ่อเอาจริงๆรถค่อนข้างไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้พอดีโอมเพื่อนผมนะมาก็เดี๋ยวว่าจะกินข้าวเขาต่ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า
I can still wake up.
นี่นี่รถโอมเดี๋ยวเราเข้าไปหาเจ้าของรถกันก่อนดีกว่าวันนี้เราคันนี้ไปขับเล่นดีกว่า นี่มี Speedster ด้วยนะครับคันนี้เคยเอาไปขับแล้วนะแบบว่ามีของเพื่อนแต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นแบบ Heritage Edition นี่คันนี้เป็น เก้าหกสี่ Turbo S นะสวยมาก แบบ Bad Boy อยู่แล้วนะครับ เจ้าอีซูลองแบล็กที่หนึ่งครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับวันนี้จะเป็น episode ใหม่นะครับของทางช่องชื่อว่า Sunday with Patrick
แน่นอน
อธิบายเพื่อนๆฟังก่อนก็ได้จริงๆแล้วอ่ะ episode นี้ใช่ป่ะจะเป็นแบบว่าถ่ายเองเลยเว้ยคือจะมีแค่คนดูกับ Patrick อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันอาทิตย์อะไรเงี้ยชิลๆอะไรเงี้ยนะก็คือให้ดูแบบไลฟ์สไตล์ดีกว่าว่าแบบ daily ว่าแบบทำอะไรเออ
เออแนว vlog เลย
vlog ไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับวันนี้โอมเอารถอะไรมา
Mustang Mach หนึ่ง ครับ
แล้วพีมอ่ะ เราไปขับกันปะ
ได้เลยแต่ Mach หนึ่งขับได้แค่แปดสิบนะ
ง่ายเหรอโอ้มาแล้ว
ไปไหนกาแฟอะไรวะ
ยูสุแบบแล้วก็ใส่กาแฟ
เฮ้ย
เฮ้ยอร่อยเว้ยพูดเลยว่าที่ Coffee Camex ทุกอย่างอร่อยรวมไปถึงพิซซ่า นี่ครับเราจะออกมาเดินดูรถกันนะครับเฮ้ยคันนี้สวย Boxer Spider นะครับ
นี่ครับ จี ดี โฟร์ ของคุณพีมนะครับ เฮ้ย Huracan Patrick เปลี่ยนสีเหรอ
เออรถผมเปลี่ยนสีนะครับ <laughs> เฮ้ยแต่ล้อสวยนะคันนี้สีเบรกก็สวยนะเฮ้ยเนี่ยโอมมันขับอย่างนี้แล้ว
หนุ่มคลาสสิกขับรถใหม่ได้ไงครับ
ขับรถไหนได้ไงครับนี่เดี๋ยวผมจะพามาดูคันนี้นะครับข้างในคันนี้นะทำเพื่อแคมป์เลยนะ โย่ พี่อาร์ตสุดยอดครับอันนี้ได้ไปใช้จริงบ้างไหมครับ
ยังเลยครับ
ยังเลยครับ
อุ้ย
เฮ้ยยืนได้เลยนะ
ข้างล่างก็นอนได้ ข้างบนก็นอนได้
อ๋อก็ได้สองคนเลย
อ๋อ
สองคน
ผมไม่เป็นไรผมนอนข้างล่างสองคนก็ได้ครับนอน <laughs> โอ้มีแอร์ข้างหลังอ๋อมี sink มีติดพัดลมด้วยนะครับนี่มีไฟอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้เอาจริงเราลองนอนที่เกสรวันหนึ่งนะ
เอาเลยเชิญเลยครับแพทริกเล่นเป็นคนเดียวเลย
เราไปดูรถอมเนี่ยไป
โดยใช้กุญแจนะครับ
เอ้ยเอ้ย
The Classic
โอ้ยมันร้อนขนาดนี้วะ
แน่นอน
มาลองดูนะมัน work หรือเปล่ามันคือแบบเป็นแอร์อันนี้ไม่ได้ spon หรืออะไรนะตอนนั้นลองในห้างอ่ะมันเย็นเลยนะแต่ไม่รู้มันจะสู้อากาศแบบเมืองไทยได้หรือเปล่าแล้วเอาไปขับมาบ้าโอม
อ่ะไปดิ
เอาไปวนแถวๆเนี้ย
วันใกล้ๆวันใกล้
โอมขับนะไปดิไม่กล้าขับเลยเดี๋ยวพังคาตีนจบเลยอะ
ได้ได้ได้ ฟังเสียงนะ
เออนี่ต้อง muscle car ต้อง อย่างงี้ดิ
Old school muscle
คันนี้ไม่กี่ลิตรนะแบบ
อ่าห้าจุดห้าห้าจุดห้าลิตร
ห้าจุดห้าวี แปด หรอ
วี แปดใช่ใช่
Holy นะครับ
กินน้ำมันประมาณสองสามกิโลลิตร
Holy
ขับสองวันน้ำมันครึ่งถังอะ
ขับยากป่ะคันนี้
ถ้าขับพวงมาลัยซ้ายได้ก็ขับได้หมดคันนี้จะขับยากแค่กระจกข้างลองดูกระจกข้างเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อ กระจกข้างเล็กมาก
แย่แล้วพอแบบเราจะ head check ใช่ป่ะหันกลับไปเพื่อแบบเช็คแบบข้างหลังก็ blind spot จะติด
เออ
pillar ข้างหลังมองไม่เห็นอีก
แล้วเบรกเป็นไงเบรกเบรก
อย่าเลยอย่า test เลย อย่า test เลยดีกว่าครับ
เปลี่ยนวิทยุมาด้วยนะครับเอาพาย
ใช่แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้สาม speed ขับแปดสิบนี่รอบสองพัน
ที่เปิดกระจกยังเป็นแบบใช้มืออะใช้หมุนมืออยู่
หมุนเนี่ยใช่ ผมเชื่อว่าเด็กสมัยนี้ไม่น่าเคยเห็นนะครับ
เฮ้ยแต่ไอที่เป่าวันนี้นี่ก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย
เออยิ่งวันนี้ร้อนๆแล้วรถคลาสสิกแอร์แบบไม่ก็เย็นเท่าไหร่
เออแต่เอาจริงแพทริกว่ารถอย่างนี้แบบเหมาะกับแบบขับวันอาทิตย์เล่นๆนะ
ใช่เหมาะมากกับวันอาทิตย์ขับเล่นๆเปิดเพลงแบบยุคแปดสิบฟังที่มันเข้า
เออ
ที่มันเข้า vibe แล้วก็ฟังไปแล้วขับถ้ามันไม่กินน้ำมันสักสามกิโลลิตรจะดีมากเลย
อาทิตย์หน้าเอารถคันไหนมาดีวะโอม
คิดอยู่เนี่ยยังไม่รู้เลยจะเอาคันไหนออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกกันใครที่ยังไม่เคยดูนะ episode ที่ผมไปเปิด garage ของเพื่อนผมนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูแล้วอ่ะอยากให้โอมเอารถคันไหนออกมาลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะเผื่อแบบจะได้ออกมาขับเล่นกันนะ
ถ้าวันนั้นมันมันสตาร์ทติดนะก็โอเคอะ
เออใช่ใช่
เพราะว่าวันนี้ที่จริงตอนแรกกะว่าจะเอาไอ้จากัวออกมา จากัว E-Type สีแดงคันนั้นเพิ่ง
อ๋อ
restore เสร็จเลยแต่ว่าเผอิญเพิ่ง restore เสร็จไงมันก็จะมีปัญหานู่นปัญหานี้เล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดมันก็ยังไม่สมบูรณ์ก็เลยยังไม่กล้าออกมา
อ่า
Few moments later.
โอ้ my god
มา ไม่ไม่เอารถ
มองไม่เห็นอะไรเลยแล้ววงเลี้ยวก็กว้างกว้าง
<laughs>
คนที่ขับใจต้องรักจริงครับรถอเมริกันเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยเลี้ยวเต็มที่แล้ว
ควงเต็มที่เลยนะควงเป็นควงสาวเลยอะ นี่วันนี้อยู่กับดนด้วยนะครับวันนี้ดนพาใครมาครับสวัสดีครับ
พา พาแฟนมาครับ
เฮ้ย
อะไรนะ
สรุปยังไงเนี่ยตอบไม่ตรงกันนะเนี่ย ล่าสุดนะครับเพื่อนผมก็มีสาวแล้วนะครับผมเองก็ยังโสด
ล่าสุด โปรโมทอยู่นั่นแหละ
รู้ป่าวว่าพระเอกพูดบ่อยใช่ปะล่าสุดรายการอะไรมาติดต่อหรือปะ Take Me Out Thailand เดี๋ยวกูต้องไปออกเว้ย
This video proudly sponsored by Tinder.
Tinder เฮ้ยถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิป Tinder ของผมนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์
คลิป Tinder เลยเหรอ
มีมีอยู่มีอยู่คลิป Tinder คลิป Tinder เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสัมภาษณ์นะครับเจอได้ไงครับ
น้องคริสแข่งโกคาร์ทอยู่ในวงการแข่งรถด้วยกันฝากติดตามเชียร์วันเมค
อ๋อจริงเหรอ เอ้ยจริงเหรอแข่งรถด้วยเหรอโอ้ my god นี่คือเพิ่งเจอครั้งแรกเลยนะครับวันนี้เพื่อนพามาเจอนะครับนี่
แต่เหมือนรู้จักกันมานานแล้วเพราะว่าเห็นหน้าใน YouTube ตลอดพ่อเปิดให้ดูทุกคน
อ๋อใช่เหรอเพราะบังคับให้ดูเหรอเฮ้ยโหดีใจว่ะดีใจดีใจ
เออเหมือนเปิด
นี่นะครับแว่นเพื่อนนะครับเป็นแว่นของ Ray-Ban นะแล้วก็มีแบบฟังเพลงได้ด้วยแล้วก็แบบอัดวิดีโอได้อะไรอย่างงี้นะครับเฮ้ยดีว่ะหมายความว่าเราไว้อัดวิดีโอได้ด้วยสมมุติว่าเดินถ่ายอะไรอย่างงี้นะสวัสดีครับชื่ออะไรครับขอ ไอ จี หน่อยครับอะไรอย่างเงี้ย
More moments later.
นี่ดูรถดนหน่อยดูรถดนหน่อยพูดเลยคันนี้วิ่งไปทุกที่ในประเทศไทยนะครับ
ไปเวียดนามไปลาวกับทริปเรนไดรฟ์แต่ยังเหลือมาเลคันนี้ยังไม่ได้ไปแต่รอบหน้าไปมาเลน่าจะเอาคันอื่นไป
คันนี้ไปทำอะไรกับรถปะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยเดิมสนิท
แต่ว่าคันนี้แบบ option มาครบๆแล้วนะ
ใช่พวงมาลัย Alcantara เบาะร้อนเบาะเย็นอะไรอย่างงี้
เอ้ยแต่มันไม่เยินนะเว้ยปกติถ้าใช้เยอะๆอะ
เยินเหมือนกันนะเกือบสามหมื่นโลแล้ว
ใส่ถุงมือปะ
ไม่ใส่
ไม่ใส่ถุงมือใส่ถุงยางปะ <laughs> ก็เดี๋ยวพวกผมก็จะแยกย้ายกันแล้วก็เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ
Uh, yeah, uh, yeah, uh, yeah, come on.
ตอนนี้ผมแวะมาตัดผมก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยาวมากเดี๋ยวผมขอตัวไปตัดผมก่อน
A few minutes later.
ตอนนี้ผมก็ตัดผมเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมกำลังขับรถกลับบ้านแล้วพอดีว่าเย็นนี้ผมมี plan ว่าผมมีนัดเทรนเนอร์ผมนะครับนัดเอริสนะครับกะว่าจะไป train กับเขาวันนี้นะครับวันอาทิตย์อะไรอย่างนี้ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะไปที่เอกมัยใหม่นะครับแต่ว่าก็กลับมาที่บ้านก่อนอะไรอย่างนี้เพราะว่าไม่ได้เอาชุดมากะว่าเดี๋ยวกลับบ้านมาเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวไปฟิตเนสกันนะครับโอ้โหวันนี้แม่งอยู่กับแพทริกทั้งวันเลยจริงๆแล้วก็ episode เนี้ยเป็นแบบวันอาทิตย์กับแพทริกอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าปกติแล้ววันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันที่ผมไม่ค่อยอยู่บ้านนะก็แบบพาเพื่อนๆมาด้วยกันอะไรอย่างงี้นะจริงๆแล้วที่ผมมาทำ YouTube เนี่ยทุกๆวันเนี่ยผมชอบมากเลยนะมันกลายเป็นแบบเป็นงานหลักของผมแล้วนะแล้วซึ่งแบบตอนนี้นี่แบบเออ happy กับงานมากเลยนะจุดประสงค์หลักๆเลยที่ตอนนั้นเริ่มทำเนี่ยก็คือแบบเหมือนอยากเป็นเพื่อนให้กับเพื่อนๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยใครก็ตามที่แบบดูผมดูคลิปผมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอยากให้รู้สึกว่าแบบเออผมเป็นเพื่อนคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบประมาณว่าเจอผมข้างนอกก็ทักกันได้อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาพูดคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็ดีใจนะทุกๆวันนี้แบบเดินข้างนอกแล้วก็มีคนเข้ามาทักก็แบบเอ้ยดูคลิปอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ sub อยู่แต่ไม่รู้ sub จริงหรือเปล่านะ แต่ว่าเออก็อย่างน้อยก็ยังดีได้ได้เพื่อนใหม่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเพราะเอาจริงๆแล้วอ่ะคนเราอ่ะจริงๆพอเริ่มโตขึ้นอ่ะเพื่อนก็น้อยลงนะเอาจริงๆอย่างส่วนตัวผมเองก็พอเรียนจบมาเริ่มทำงานเพื่อนก็จะน้อยลงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วแค่รู้สึกว่าอยากให้ความ positive กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าพาไปเที่ยวด้วยกันบางคนทำงานไม่มีเวลาก็เหมือนดูคลิปผมก็ได้ผมก็พาไปเที่ยวให้ก็ได้อะไรอย่างงี้นึกออกใช่ป่ะแล้วผมเองก็ได้เที่ยว <laughs> บางทีแบบนั่งกินข้าวก็ดูผมก็ได้หรือว่าเมื่อไหร่ที่อยากดูนะก็ดูได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเองก็จุดประสงค์หลักๆนะก็คือแบบอยากมีเพื่อนเพิ่มนะครับให้ทุกคนมองผมเป็นเพื่อนคนหนึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้มีแต่ความ positive นะจริงก็ยังทำไปเรื่อยๆนะตอนนี้ก็ใกล้ถึงแสน sub แล้วก็ตั้งใจนะว่าแบบว่าเออคงจะทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคงมีรายการใหม่ๆมาอีกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปประมาณนี้ก็อย่าลืมนะครับ subscribe ช่องผมด้วยเป็นกำลังใจให้นะครับจริงๆแล้วไว้เดี๋ยวผมถึงแสน sub ก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยมากกว่านี้ดีกว่าแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวแวะซื้อกาแฟกันดีกว่ามันมีที่คาเฟ่ที่หนึ่งไงเขาให้เอาแมวเข้าได้เว้ยโคตรเจ๋งอ่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านไปรับแมวดีกว่า คิดกัน เออพามันออกมาก็ได้วะพามันออกมาเที่ยวหน่อยก็ได้เดี๋ยวผมกลับไปรับแมวก่อนแล้วก็เดี๋ยวออกไปคาเฟ่กันคาเฟ่เสร็จกลับบ้านเปลี่ยนรถโอ้โหวันนี้นี่แบบเดินทางเยอะมากอยู่ใช้ชีวิตบนรถเลยนะกลับไปใช่ป่ะแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนรถแล้วเดี๋ยวเราไปจิมกันเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแล้วกันเดี๋ยวผมไปรับแมวก่อน ไอ้ ดูหน้าดิ <laughs> ออกมา ไอ้มันไม่เชื่อใจนี่นะต้องเอาผ้ารองไว้ด้วย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเจมส์ด้วยนะครับแล้วก็นี่ก็คือแฟนของเจมส์นะครับ ใส่ปลอกคอให้มันก่อน Gucci bag นี่ เนี่ยที่นี่เขามีเสิร์ฟน้ำด้วยนะครับ
<laughs> ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอเขามีเสิร์ฟน้ำเย็นให้ด้วยนะครับเอาไหม เปิดม่านหน้าเดี๋ยวเปิดม่าน ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงแล้วนะครับจริงๆแล้วจะบอกงี้ก่อนนะครับที่นี่มันไม่ใช่จิมนะ <laughs> แต่ว่าผมแค่มาเล่นเพราะอยากเจอเพื่อนๆนะครับ พูดเลยครับว่าเบาๆนะครับวันนี้ โอ้ จริงว่าจริงเล่นได้อีกนะครับ โอเค enough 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 จริงผมเล่นได้อีกนะครับ แต่เพียงแค่มันลื่นนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแบบ Pure Strength แต่ผมจะมาลองเล่นดูแบบว่าเล่นหลังอะไรอย่างนี้นะ เอริสนี่นะครับ เป็นเทรนเนอร์ตัวท็อปเลยนะครับ
คุณต้องพูดดีๆ เขาไม่ได้ top แค่ในประเทศนะครับ เขา top ระดับ Middle East
Middle East นะครับ
เบอร์หนึ่งของคูเวตนะครับ
เบอร์หนึ่งของคูเวตนะครับ พูดเลย
ของแท้
เอ้ยจริงๆเดี๋ยวผมพาเดินทัวร์ที่นี่หน่อยดีกว่าแบบของเยอะมากนะ จริงๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจแบบว่าอุปกรณ์ฟิตเนสใหม่อะไรอย่างนี้นะทำจิมที่บ้านหรืออะไรอย่างนี้นะ จริงๆผมแนะนำมากเลย คือที่บ้านผมก็มีนะ แต่ผมต้องมาเล่นถึงเอกมัย <laughs> ไม่หรอกจริงๆแล้วผมก็แค่อยากจะเจอเพื่อนๆแหละ ผมเองอ่ะก็ชอบนะ ชอบแบรนด์ Technogym มาก ผมเองก็ใช้ที่บ้านหลายตัวเลยนะ ถ้าเพื่อนๆที่เคยไปดูคลิปของผมนะ ที่แบบเคยเปิดห้องจิมของผมนะครับ จริงๆว่าจะซื้อเพิ่มนะ ตัวนั้นอ่ะเล็งไว้อยู่ ต้องดูก่อนว่าเพื่อนผมเขาจะให้ดีลผมเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้มีอุปกรณ์ใหม่อยู่ที่บ้านนะครับ เฮ้ยสุธีเสื้อสวยว่ะ
Technogym.
เอาว่ะ
Nice.
นี่ เดี๋ยวขึ้นแท็กให้นะครับสุธีสาวๆไป follow กันได้นะครับ ยังโสดอยู่
Your turn.
What my turn โอเค Oh shit. Easy, I got this.
One more. Come on. Don't lose technique. Don't lose technique. Don't, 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 don't.
What the fuck?
Okay, not bad, not bad. Rest.
ตอนนี้ผมเล่นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูเล่นๆดีกว่าที่นี่ ตัวพวกนี้นี่แบบน่าตัวประมาณสี่แสนบาทอะเครื่องมือเนี่ย เพราะว่ามันแบบปรับอิเล็กทรอนิกส์หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยลู่วิ่งตัวนี้ตัวใหม่นะ เท่มาก ตัวนี้แบบหน้าจอแบบใหญ่มาก อันนี้แบบปรับไฟฟ้านะครับ เป็นแบบเคเบิลดึงได้ ตัวนี้เป็นแบบ personal run อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าตรงนี้ก็จะแบบเป็นโซนที่แบบว่าเน้นดีไซน์นะครับ ที่ Stereo Design นะครับ ก็คือคนดีไซน์พวกของแบรนด์เนมไม่ว่าจะเป็นแบบ Hermes อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่เครื่องตัวเนี้ยคือจริงๆอะหนังเราสามารถ custom ได้หน่วยเลยที่เนี้ยคือมันจะมีให้เลือกได้เลยเหมือนเลือกรถเลยนะ ตัวนี้เป็น Uniqa เล่นได้หลายท่าเลยนะเนี่ย ตัวนี้เหมือนที่บ้านผมเลยนะ ตัวนี้ก็มีเป็น rack นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สายแบบว่าสายเล่นบาร์นะครับนี่ให้ดูเต็มๆนี่จริงๆเอาไว้เดี๋ยวผมมีโอกาสเดี๋ยวผมมาเปิดโชว์รูมที่นี่ดีกว่า จริงๆเขามีโชว์รูมที่เอมบ s ซีด้วยนะ วันนี้ก็กะว่าแบบเป็นวันชิวๆนะ แบบมาเล่นฟิตเนสกับเพื่อนๆแบบมาเล่นจิมที่นี่ อันนี้ครับผมก็มากินข้าวกันต่อนะครับ
Post workout meal.
Post workout meal นะครับ อย่างหิว
Later.
ตอนนี้ครับเราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วกลับมาก็จะแยกย้ายกันแล้ว ก็จะปิดคลิปไปเท่านี้แล้วโหเผ็ดว่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูคลิปจบไงฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยว episode Sunday with Patrick จะมีอีกแน่นอน ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ